สวัสดีจ้าวันนี้วันพระนะคะวันนี้น้องตูนมาทำบุญปล่อยปลาจ้า ระวังตกน้ำนะครับ บรรยากาศที่ท้องทุ่งนานะคะ ข้าวสุกแล้วพร้อมเกี่ยวแล้วข้าวที่ทุ่งนา วันนี้น้องตูนมาปล่อยปลา ก็เลยมาถือโอกาสถ่าย วิดีโอลงช่องน้องตูนนะคะ ช่องแม่ติ๋วน้องตูน ระวังร่วง
กับน้องเวียกับน้องวิทย์ด้วย
เอา ยน้ำมูกไหล เป็นหวัดกันจ้าเป็นหวัดกัน ช่วงนี้อากาศเย็นนะคะอากาศเข้าหน้าหนาวแล้วดู ข้าว ระวังร่วงนะลูกนะ น้ำ ตอนฝนตกเมื่อกี้น้ำมาเยอะมากเลยน้ำเต็มคลองเลยจ้ะ คลองระวังตกเย่ มามา คลายทะเลียคลายทะเลีย
ไม่ต้อ
เอาตกลงไปไม่มีใครไปงมนะ
ง
ตกลงไปงมไม่ได้นะน้ำลึกมาก ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายเนาะเป็นหวัดทั้งแม่ทั้งลูกเลยดูทุ่ง ทุ่งนาปีนี้ข้าวสวยจ้ะ ข้าวได้น้ำสวยสวย น้ำมาเยอะมาก ข้าวในทุ่งนาสวยมากเลย เกี่ยวน้ำ
เอาแม่เมื่อกี้ตามเลยแม่
เกี่ยวมือนะคะเกี่ยวมือเกี่ยวคนเพราะว่าน้ำเยอะบางทีรถเขาไม่ลงเนาะไปดูควายไหม
ไม่หลับควาย
ไปดูไหมนู้ข้างหน้านั้นก็เป็นกระบือนะคะทุกคนค่ะบรรยากาศดีมากเลยจ้า ลมพัด วิววิวเลย ลมพัดวิววิวบรรยากาศบ้านนอกคอกนานะคะ
แล้วปลามันก็มา
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว นี่ไง ทางในหมู่บ้านของเรา
แม่ทำ
ระวังตกระวังร่วง
แม่ทำไมไม่เอา เอาเอาเอาลูกมามองหนู
ส่วนมากเขาจะปลูกยูคาริมยูคาริมนี้
อ่ะ มองหนูอ่ะ
มองแล้วมองแล้ว ปลูกยูคาริมทางเนาะ พอโตก็ได้ขายน้ำลึกนะคะนี่น้ำลึกมาก น้องตูน ก็ต้องระวังด้วย ช่วงนี้น้ำเยอะน้ำหลากนะคะดูแลบุตรหลานให้ดีนะคะทุกท่านค่ะ แล้วก็ยุงก็เยอะเนาะช่วงนี้ยุงเยอะ โอ้ยุง เป็นไข้เลือดออกกันเป็นโรค ชิคุณ ชิกุลคุณเออชิกุลคุณย่า
คุณคุณตา
ชิคุณกุญย่า
ที่คุณคุณตา
แม่ติ๋วก็เป็นแล้วแม่ติ๋วเป็นแล้วยังไม่หายดี ปวดมาเรื่อยๆจ้ะ ปวดปวดข้อ
ที่คุณกินแต่
กระดูก ปวดข้อตรงกระดูกหัวไหล่อะ ปวดเรื่อยๆเลยปวดไม่หายเลย
หนูเป็น คุณคุณ
มีท่านไหนมียาดีแนะนำแจ้งแม่ติ๋วได้นะคะ คอมเมนต์แม่ติ๋วได้เนาะโรค โรคนี้มันทรมานนะคะมันปวดปวดลุกไม่ขึ้นดูข้าวสวยมากเลย ข้าวช่วยช่วย จอมปลวกโอ้ยน้ำเต็มเลย ข้าวสวยมากเลยจ้ะปีนี้ข้าวสวยแต่ราคาข้าวเนาะ สวนทางกับกับความงามของข้าวเราเนาะ ราคาข้าวปีนี้ทำไมต่ำจังเลยเห็นเขาบอกว่าถูกกว่ามาม่าอีก แต่แม่ติ๋วไม่ได้ทำนานะคะแม่ติ๋วไม่มีนาทำค่ะไม่ได้ทำชมแต่นาคนอื่นไปก่อน น้องตูนไม่มีนา ไม่ได้ทำนากับเขาหรอก น้องตูนเพาะแต่ อาแม่ปลูกแต่ต้นไม้บอนสีเฮ้ยระวังตก อาเปาะก็ทำงานโรงงาน
แม่ทำไมห้อยหมดพี่วิทย์ แม่ทำไมห้อยหมดพี่วิทย์
เดี๋ยววันที่ จ๋า
ทำไมแม่ห้อยหมดพี่วิทย์
เดี๋ยววันที่ ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้ก็เป็นวันเลือกตั้งจ้าเชิญชวนให้ทุกท่าน มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะคะแต่นโยบายจังหวัดบุรีรัมย์ก็คือ ฉีดสองเข็ม แล้วก็มาถึงก็มาสวอตจมูก ตรวจหาเชื้อโควิด ก่อนที่จะเลือกตั้งเพราะว่า มาจาก ต่างที่ต่างแดนกันเนาะ เราก็ต้องระมัดระวัง
ลอยลงไป
ไม่ให้คนในชุมชนของเราติดเชื้อเนาะตูนเนาะ วันอังคารนี้น้องตูนก็จะเปิดเรียนแล้วเปิดภาคเรียนแล้วหลังจากที่ปิดมามาหลายเดือนเลย น้องตูนจะปิดจะเปิดภาคเรียนแล้ว เปิดเรียนวันอังคารนี้พร้อมหรือยังนักเรียน
ฮะ
พร้อมไปโรงเรียนได้ยังครับ
ยัง
ยังทำไมอะลูก ทำไมอะ ไม่อยากไปโรงเรียนเหรอครับ
กำลัง หนูกำลังโยนก้อนหินอยู
บรร่ยากาศดีมากเลยจ้ะทุกท่านทุกคนจ้า บรรยากาศดีมากๆเลย แม่ติ๋วก็ไม่ได้ ขายต้นไม้เพราะว่าต้นไม้ที่แม่ติ๋วผ่าหัวไว้หัวไอ้ ไก่ราชาวดีก็ยังเป็นเบบีอยู่นะคะ เดี๋ยวให้เขาโตกว่านี้อีกหน่อยเริ่มกัดสีอีกหน่อยเดี๋ยวจะลงขายนะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะจ๊ะทุกท่านทุกคนจ๋าเป็นช่องบ้านๆเนาะวิดีโอบ้านๆแสดงคอมเมนต์ได้นะครับเป็นแฟนคลับน้องตูนน้องตูนยกมือสวัสดีครับก่อนสวัสดี
สวัสดีครับผมจะมาโยนก้อนหิน ครับ
น้องตูนสี่มกรานี้ก็จะเข้าสี่ขวบเต็มก็วันเกิดน้องตูนสี่มกรานี้ ไหนน้องตูน ตูนจ๋า ครับก่อนสิลูก
ครับ
ครับ ยกมือไหว้ก่อน สวัสดีครับหล่อๆสิลูก สวัสดีครับ ประนมมือด้วยประนมมือ สวัสดีครับ จ้าไปแล้วนะคะ บายบายลาด้วย ทุ่งนา สวยงามจ้า สวัสดีจ้า